เชฟผู้ท้าชิง เชฟพอลและเชฟสเตฟานโนก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium ประเทศไทย เพื่อประลองฝีมือความล้ำเลิศในรสชาติอาหาร ในศึกถล่มบัลลังก์กระทะเหล็กกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เชฟหนุ่ม และเชฟเอียน ในโจทย์วัตถุดิบ ยู เอส Beef เนื้อวัวจากประเทศสหรัฐอเมริกา และวัตถุดิบพิเศษเลือดหมูสดเชฟทั้งสองทีมก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาประชันกันได้ครบทั้ง ห้า เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับ กรรมการของเราในวันนี้ เชฟแอนดี้ฮาเมเดอร์ Director of Culinary at Swiss Hotel Le Concorde เชฟจูเลียนลาวิน Chef Owner at Gossip มิสเตอร์แมทธิวเรโน Hotel Manager at ปทุมวัน Princess Hotel มิสเตอร์อังสกาเชลมเมอร์ Director of Food and Beverage จากโรงแรมสยามเคมปินสกี้โฮเทล คุณเมธินีกิ่งพยม พิธีกรนักแสดง อันดับแรกเป็นเมนูจากเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เชฟหนุ่มและเชฟเอียนครับ
วันนี้นะครับผมกับเชฟหนุ่มเองก็ทำเป็นคอนเซปต์แบบ East meets West นะครับผม ผมจะ present จานแรกเป็น West นะครับ เป็นเนื้อเซอร์ลอยแล้วโรยด้วย ลาบเมืองนะครับผม พอหลังจากนั้นแล้วนะฮะก็แช่ลงไปใน liquid nitrogen slice นะครับบางๆนะครับผม จานนี้เรียกว่าวัวกินหญ้าอ่อน Please enjoy.
Presentation wise, nice, natural, colorful. Um, taste, like you said, beef, nice seared, uh, nice U S beef, nice taste all over. I think it's, it's a really good dish, really nice.
Thank you ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นเมนูที่จะได้สัมผัสกับความอร่อยแบบอาหารสไตล์ตะวันออก
จานที่สองเป็นชื่อว่าวัวสันในหวะนะครับที่เรียกอย่างนี้เพราะว่าผมใช้เนื้อสันในเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดนะครับในในหม้อนี้นะครับผมก็ใช้ cinnamon ให้มันเป็นควันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟกับซุปนะครับ Please enjoy.
Uh, first of all, I like to say it's a very creative uh, presentation. Um, and as you said, um, when you open, you can feel and uh, smell really nice the cinnamon, um, which I really like. I think also the beef is very, very uh, soft and tender, and is very well balanced uh, within your soup. So it's an excellent dish.
Thank you ครับ
ขอบคุณครับ
I like very much the presentation too. Uh, the combination of flavors is really excellent. It tastes very, very good. And I'm happy I came today and I can taste uh, this kind of dish. Well done.
Thank you.
ถัดไปเป็นเมนูการรวมรสชาติความอร่อยได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เมนูนี้ชื่อว่าวัวลืมตัวนะครับ เพราะว่าผมใช้เนื้อวัวมาวางไว้บนตัว แล้วจึงใช้หัวกุ้ง แล้วก็หางกุ้งเป็นเอ่อ presentation แล้วก็ผมใช้น้ำสลัด dressing ที่ออกเป็นไทยๆ Please enjoy.
First, it looked very, very nice. Um, the, the sweetness between the big prawns and the, the, the small light um, smoke flavor from the beef, the combination match well. With, as you said, is the small herbs a bit, um, bit peppery, well, well balanced, and um, it's a, it's a nice dish. Is.
ขอบคุณครับ
และต่อไปเป็นเมนูสเต็กสไตล์ Black and Blue ที่อร่อยล้ำเหนือคำบรรยาย
จานนี้นะครับผมเรียกว่าเนื้อนมไข่นะครับผมทางด้านหน้าของกรรมการนะครับจะมีเป็นกลิ่นเนื้อนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ทานไปแล้วได้กลิ่นไปด้วยนะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นซอสที่ผมใส่แบะแซลงไปครับเพื่อต้องการที่จะให้ซอสเนี่ยเข้มข้นนะครับผม Please enjoy.
Presentation นะคะ creative มาก ๆ เลยนะคะ น่าดู น่ามอง แล้วกลิ่นหอมมาก ๆ ได้อโรมาจริง ๆ เลยนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ย พอทานใส่ปากแล้วก็เคี้ยวเนี่ย นุ่มค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
และต่อไปเป็นเมนูจากวัตถุดิบพิเศษของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
จานนี้นะครับผมเรียกว่าเลือดคำหวานนะครับเป็นเหมือนขนมหมดเลยนะครับอันแรกนะครับผมนำเลือดนะครับไปทำเป็นไอติมนะครับอันที่สองเราทำเป็นไมโครเวฟเค้กเพราะเราใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองตัวที่สามเชฟหนุ่มทำ
เป็นพานาคอตต้านะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเป็นผลไม้ที่ complement ซึ่งกันและกันกับตัวพานาคอตต้านะครับ Please enjoy.
I like very much the presentation with the wooden, uh, the wooden tray. I will say for the ice cream is good, you added the chocolate with the flavor. Uh, for the panna cotta, um, it's a bit of the blood on panna cotta, but it's, I don't like it too much. Um, the, the sponge cake is nice. Of course, it's quite original and difficult to, um, to do a dessert, you know, with blood. But I think overall you quite well managed, you know, uh, uh, and to surprise us, you know, with this uh, product. Thank you.
Thank you ครับขอบคุณครับ
Uh, very nice presentation uh, as well. Uh, really surprised with the ice cream. It's really good. Um, as you say, the saltness came out from the, the panna cotta, but at the end, make the balance well as well. The sponge cake is good, and uh, the small touch of uh, rose flavor make a touch of a subtle taste, and uh, it's a nice, it's a nice dessert for a blood dessert.
ขอบคุณครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูจากเชฟผู้ท้าชิง เชฟพอลและเชฟสเตฟานโนครับ จานแรกถือเป็นเมนูที่ได้สัมผัสกับรสชาติความอร่อยของเนื้ออย่างแท้จริง
So the concept of tonight is, uh, of today is uh, dining on the grass.
จานแรกชื่อว่าบาร์บีคิวเตาถ่านนะครับ เราก็จะกินกันบนพื้นหญ้านะครับ ก็เป็นเหมือนกับ circulate ของวงเวียนอาหารนะครับ วัวกินหญ้านะครับ เราก็มาทานกันบนพื้นหญ้าอีกทีหนึ่งนะครับ
Thank you very much for this presentation. This is something really special. Your theme with the barbecue in the park, I guess uh, we can see it and feel it and uh, taste. Um, beef, perfect. I like the way, just one side cooked, really soft, really good beef. Um, presentation all over, really something special, really special.
Thank you very much.
ต่อไปเป็นเมนูที่ปรุงแต่งรสชาติเสมือนได้ทานสตรอเบอรี่จริงๆ
จานต่อไปก็ชื่อว่าแซงว่าสตรอเบอรี่นะครับ จะเป็นเนื้อดิบจะมาปั้นให้เป็นลูกสตรอเบอรี่แล้วก็คลุกบนผงสตรอเบอรี่อีกทีนะครับ มีขนมปังอบ herb นะครับ อยู่ข้างใต้เป็นการตัดเลี่ยนของ เนื้อดิบนะครับ
Well, uh, again, a very original presentation. Uh, feels like really out in the park. I like the flavors in this dish. Um, I expected though that uh, you enhance a little bit more on the crouton. Um, but uh, I agree with you that uh, with uh, strawberry powder uh, and the meat together is a very good uh, mix on my in my mouth. Very good taste.
Thank you very much.
ถัดไปเป็นเมนูความอร่อยของอาหารฝรั่งเศสแบบดั้งเดิม
So basically for this dish, um, we've decided to stick with the theme and call it Picnic in the Park.
จานนี้ก็จะเป็น Picnic in the Park นะครับ หรือว่าพายเนื้อสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ในพายนี้ก็จะมีเป็นเนื้อ tenderloin แล้วครับ มีตับห่านฟอกานะครับ แล้วก็ยังมีเห็ดทรัฟเฟิลกับ snow pea นะครับ เป็นซอสที่วางอยู่รอบๆจานนะครับ
Picnic in the park, that's remind me exactly when I was young with the very classical French flavor for me as well as French. Good combination, truffle, foie gras, beef, um, the freshness of the green pea puree, the light flavor of the truffle, the puff pastry is a, is a really nice dish.
Thank you very much.
และต่อไปเป็นเมนูที่ทำให้ได้บรรยากาศของการรับประทานอาหารในท้องทุ่ง
จานนี้ก็ชื่อว่าวัวอ่อนกินหญ้าแก่นะครับ ข้างล่างจะเป็น Jerusalem artichoke นะครับ แล้วก็มีโฟมของบีทรูทที่เป็นสีแดงตกแต่งด้วยดอกไม้ป่าครับ
I think the presentation is absolutely fabulous. The taste of your dish is, uh, I really love that. Um, it's, uh, the meat is, is uh, very tender, and um, I can actually taste uh, the grass. It's not overpowered too much by the cheese. Actually, when you said uh, you have the cheese with the herb, I thought that might overpower it a bit, but it's absolutely perfect. Uh, it's a very good dish.
Thank you very much.
ถัดไปเป็นเมนูความอร่อยที่เหมาะสำหรับรับประทานเวลาปิกนิก
ครับจานต่อไปนะครับก็เป็นเอ่อ digging for bone หรือว่าสตูเนื้อลุยสวนนะครับที่อยู่ในถ้วยสีแดงเป็นสตูเนื้อนะครับ ribeye ที่เอาไปตุ๋นในในไวน์แดงนะครับ
Very, very nice presentation, very creative. Um, I like very much, you know, uh, your beef stew. Okay, very tasty, and the espuma of parsley also with a touch of um, truffle on top is uh, excellent. And the pistachio bread crust, as you mentioned, with the Dijon mustard and uh, with, uh, with the beef, it's uh, very tasty. So excellent dish.
Thank you very much.
สุดท้ายเป็นเมนูจากวัตถุดิบพิเศษของเชฟผู้ท้าชิงครับ
Okay, this is uh, called uh, Fallen Blood and Chocolate Ice Cream.
ครับจานต่อไปก็เอ่อเรียกว่าไอศครีมเลือดนะครับสไตล์อิตาเลียนนะครับมีผลไม้สองอย่างนะครับบนจานก็จะเป็นราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่นะครับแล้วก็ซอสที่ตั้งใจวาดเอ่อให้เป็นอย่างนี้เหมือนกับเลือดสาดไปบนจานนะครับเป็นซอสสตรอเบอรี่กับซาบิยองนะครับ
เวลาตอนเห็นที่ทำเนี่ยรู้สึกว่า ถามตัวเองว่าจะกินลงหรือเปล่านะคะ แต่พอทานดูแล้วเนี่ย รสชาติของช็อกโกแลตกับเลือดมันกลมกลืนกันแล้วก็แปลกดีค่ะ
Should I call you now uh, Picasso or? Um, no, very nice, very nice presentation. Uh, the taste, the, the sweetness of the chocolate ice cream, a um, little bit sour from the berries, matching very well together. The blood, I think it's, it's true, it's a little bit more sweet as the normal chocolate ice cream, so really nice.
Thank you very much.
Yeah.
Thanks a lot.
คณะกรรมการก็เห็นแล้วนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันแบบ tag team แต่คณะกรรมการไม่ต้อง tag team นะครับ ให้คะแนนตามความต้องการของกรรมการครับ ขอบคุณครับ
และการแข่งขันทำอาหารนัดพิเศษศึกถล่มบัลลังก์กระทะเหล็กระหว่างเชฟเอียนและเชฟหนุ่มปะทะสองเชฟผู้ท้าชิงเชฟพอลและเชฟสเตฟานโนกับวัตถุดิบหลัก ยู เอส Beef เนื้อวัวจากประเทศสหรัฐอเมริกาและวัตถุดิบพิเศษเลือดหมูสดในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
ผู้ชนะก็คือ เชฟผู้ท้าชิง
การแข่งขันในวันนี้มิสเตอร์แมทธิวให้เชฟกระทะเหล็กเป็นฝ่ายชนะ ส่วนเชฟแอนดี้ เชฟอังสกา ให้เชฟผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะ และคุณเมทินี เชฟจูเลียน ให้เชฟทั้งสองทีมเสมอกัน ดังนั้นการตัดสินโดยใช้ผลจากจำนวนของคณะกรรมการ จึงทำให้ผลการตัดสิน ทีมเชฟผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะด้วยจำนวน สองต่อหนึ่ง
Uh, today the, um, the winner was no winner for me. They was equal. Both of them make a really nice job. Different technique, uh, different flavor, different. The, the overall was for some dishes was better for the, the challenger team, and some dishes was better for the, for the uh, Iron Chef team.
The, the challenger, that was very creative. The dish is really special. Um, taste-wise was excellent. Um, the products, the beef, U S beef, amazing. So, um, really good, really good, really excited.
ถือเป็นชัยชนะในการรังสรรค์ที่สุดยอดที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย และต้องยกให้พวกเขาเป็นสุดยอดเชฟผู้ชนะตลอดกาล